พี่น้องทางไปนา มื้อนี้พาออกนอกเรื่องน้อยหนึ่ง เบิ่งดอกกะยอม โอ้ย ออนซอนครับพี่น้อง ต้นใดกับต้นใด เบิ่ง ออนซอน ออนซอนพี่น้อง ดอกกะยอม พุ้นน่ะ พาเบิ่งดอกไม้ป่า ดอกไม้ธรรมชาติพี่น้อง บ้านพี่น้องมีบ่ เดี๋ยวผมสิต่อยให้เบิ่ง ผมสิสอยลงมาให้เบิ่ง หอมกรุบถีบกรุบหมอก หอมนำดงนำป่าพี่น้องเอ้ย หลายคักปีนี้ บ่แล้งกะท่วม <laughs> อันออกหลายปานนี้ เนี่ยพี่น้องดอกมัน นี่พี่น้อง งามคัก หอมพร้อม เดี๋ยวผมดมเบิ่งก่อน พาย่างเบิ่งบรรยากาศบ้านป่าบ้านท่งพี่น้อง บ้านนอกเฮา ดอกพะยอม เดือน 3 เดือน 4 มันเป็นเดือน 3 เดือน 4 นะพี่น้อง หลายคักแต่ละต้นพุ้นน่ะ พาออกนอกเรื่อง ผ่อนคลาย พี่น้องเอ้ย หลายอีหลี มีทั้งสีขาว ดอกอมชมพู นี่ต้นหนึ่งพี่น้อง นะ ผมละออนซอน นะพี่น้อง งามอีหลี พุ้น ม้วนหนึ่ง ขาวเต็มป่า เป็นดอกไม้ป่าพี่น้อง ดอกพะยอม ไป สิพาย่างเบิ่งต้นพุ้นเรื่อยๆ ต้นพุ้นก็หลายก็งาม เนี่ยพี่น้อง พาชม ขาว งาม พุ้นน่ะ อยากให้พี่น้องอยู่ทางไกลได้เบิ่งได้ชม ออนซอนครับพี่น้อง ให้ผมพาไปเบิ่งต้นพุ้นอีก ต้นหนึ่ง พี่น้อง นี่ต้นหนึ่ง งาม ออกดอกปีละเทื่อพี่น้อง นี่ครับ ต้นต่ำๆ พี่น้องเบิ่ง เขาเอิ้นว่าดอกพยอมหอมไก่เพิ่นว่า ออกดอกปีละเทื่อครับ งามอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ครับ งามอีหลี เป็นดอกไม้ป่าพี่น้อง ออกดอกปีละเทื่อ ดอกพยอม งามคัก ผมละออนซอน มันงาม มันหอมพี่น้อง เหลียวไปทางใดก็มีหมด มันสิออกดอกประมาณเดือนนี้แหละพี่น้อง เดือน 3 ต้นเดือนกุมภา ปลายเดือนมกราแหละพี่น้อง งาม ผมชอบมานอนไฮ่นอนนา ดมกลิ่นดอกไม้ธรรมชาติ มันหอม มันหอมอีหลีพี่น้อง หอมแบบบรรยายบ่ถืกนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งต้นนี้ ไปเบิ่งใกล้ๆ อย่าให้กลิ่นมันออกจากโทรศัพท์ได้เด้ หอมห่วยๆ พี่น้อง ย่างไปทางใดก็หอม เนี่ยพี่น้อง ใกล้ๆ ต่ำๆ เนี่ย ผมสิดึงให้เบิ่ง มันเป็นสวรรค์สรรสร้างพี่น้อง มันงามอีหลี มันหอมพร้อม เนี่ยครับ เนี่ย ออกเป็นพุ่มต่ำๆ งามคัก ผมละมัก ผมมักธรรมชาติแบบนี้แหละพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ ให้เบิ่งความงามของธรรมชาติพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามนะพี่น้องเด้อ งามคัก